นี่แล้วนี่ก็คือต้นบรอกโคลีครับ
แม่
ใบเหี่ยว
ครับ
แม่ชิงช้า
สุ่มไก่สุ่มไก่ ไก่มีไข่หรือเปล่าดูดิ
ไก่นอน
หืม
ไม่ไข่สักตัวเลย
ฮะ
ไม่ตัวนู้นนะ
กำลังไข่อยู่หรือเปล่ากกไข่หรือเปล่า
อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้มากกว่ามั้ง
นั่นไง
นะครับ
ครับ
เออเขาเอาไม้มาไว้ข้างบนทำไม
ป้องกันไม่ให้มันแบบมันเอาออกได้ไง
เอาเต่งไว้มาฮือสุ่มไก่ เปิด เนี่ยเขาฮ้องว่าสุ่มไก่ พออยากเป็นไก่ไหมพอจะได้อยู่ในสุ่ม